เคาะลูกหนังครับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอท ตูนสามสาม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำซีซั่นนี้เพิ่งจบไปหมาดๆประมาณ สอง สัปดาห์ด้วยกันนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องของกลิ่นไอแชมป์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี้ยังไม่จางหายไปเลยนะครับแต่ว่าเหล่ากูรูคนดังนะครับสามคนด้วยกันเนี่ยก็ได้มีการทำนายทายทักนะครับว่าฤดูกาลหน้านั้นใครจะเป็นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งกูรูนี่ก็มีทางด้านของอลันเชียเรอร์นะครับอดีตกองหน้าที่ต้องบอกว่าโอ้ฟอร์มดีกองหน้าตำนานของทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วก็แกรี่ ลินิเกอร์และก็ทางด้านของไมก้าริชาร์ดนะครับผมก็ได้มีการทำนายทายทักเรื่องของแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้าซึ่งก็ต้องบอกว่าทั้งสามคนนั้นมองเหมือนกันเลยนะครับผมนั่นก็คือทั้งพวกเขาทั้งสามคนมองไปที่ทางด้านของ arsenal นะครับว่าจะเป็นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้านั่นเองนะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าทางด้านของ arsenal ในลูกในมือของมิเกลเอต้าเนี่ยพวกเขามีโอกาสในการลุ้นแชมป์ถึงสองซีซั่นติดต่อกันนะครับผมแต่ว่าซีซั่นนี้เนี่ยพวกเขาก็มาตกม้าตายด้วยตัวเองนะครับแล้วก็เสียเขาเรียกว่าไม่สามารถคว้าแชมป์ได้นะครับผมทั้งที่เป็นฤดูกาลที่ค่อนข้างจะมีโอกาสมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสริมทัพในการดึงทางด้านของเดคแคนไลส์นะครับผมซึ่งคือถือว่าเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญเลยนะครับผมและทำให้ฟอร์มการเล่นของ arsenal นี้ดีวันดีคืนนะครับผมแล้วก็แต่ทว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถสู้ฟอร์มอันร้อนแรงของทางด้านของแมนเชสเตอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ในมือของเป๊ปกวาร์ดิโอลาได้นะครับซึ่งทางด้านของอลันเชียเรอร์นะครับได้มีการพูดผ่านพอดแคสต์นะครับใน The Rest is Football นะครับผมโดยมีการระบุว่าพวกเขาหมายถึงว่า arsenal นะครับกดดันแมนซิตี้มาตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนที่จะมาตัดสินแชมป์ในวันสุดท้ายแน่นอนว่าพวกเขาพัฒนาการดีขึ้นนะครับจากซีซั่นก่อนเดคแคนไลส์ช่วยทีมได้อย่างมากผมคิดว่าสิ่งสำคัญกำลังจะมาถึง arsenal พวกเขาได้คุณอ่านได้นักเตะที่มีคุณภาพมาเสริมอีกสักสองคนนะครับผมคิดว่าพวกเขาจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปได้สำเร็จนั่นเองนะครับอันนี้คือทัศนะของทางด้านของอลันเชียเรอร์ที่เป็นอดีตดาวยิงของนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของไมก้าริชาร์ดนะครับผมซึ่งเคย เล่นเล่นเป็นกองหลังให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ได้มีการเสริมว่าเห็นด้วยอย่างยิ่งเห็นด้วยมากมีการมีการพัฒนาอย่างอย่างมากจาก arsenal ผมคิดว่าพวกเขาจะเป็นแชมป์ในปีหน้านั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของแกรี่ ลินิเกอร์นะครับผมอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษก็ได้มีการเสริมไปว่าใช่ผมคิดว่าพวกเขาจะเป็นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นหน้ามันขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะดึงใครเข้ามาแต่มิเกลอาร์เตต้าทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเขาพัฒนาพวกเขาพัฒนาและแน่นอนว่าเขาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น ความเห็นนะครับของ สาม กูรูทั้งอลันเชียเรอร์ ไมก้าริชาร์ด แล้วก็แกรี่ ลินิเกอร์นะครับผมที่มองว่าฤดูกาลหน้าอาจจะเป็นฤดูกาลที่อาร์เซนอลรอคอยอย่างแท้จริงนะครับ อย่างที่เราก็ทราบกันดีว่าโอ้อาร์เซนอลฤดูกาลนี้ฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากๆนะครับแล้วพวกเขาแล้วก็พวกเขาเหมาะสมมากถ้าหากว่าจะคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในรอบ ยี่สิบ ปี แต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าไม่สามารถที่จะหยุดความร้อนแรงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ดีวันอ่ะเขาเรียกว่ามีมาตรฐานสูงนั่นเองนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลหน้าเรามารอลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วอาร์เซนอลจะสามารถทำได้หรือไม่ครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ